เผยสเปค vivo Y ห้าสิบห้า ห้า จี ใช้ชิป Dimensity เจ็ดร้อย กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบตจุใจ หกพัน มิลลิแอมป์ มีชาร์จไว อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ สวัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ วันนี้ผมก็มีโค้ดส่วนลดจาก Shopee มาแจกนะครับ สำหรับคนที่ช็อปผ่านแอปเท่านั้นนะครับ สนใจอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ล่าสุดได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟน ห้าจี ระดับกลางรุ่นใหม่ จากทาง vivo ในตระกูล Y Series อย่าง vivo Y ห้าสิบห้า ห้า จี ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยรายงานล่าสุดระบุว่า vivo Y ห้าสิบห้า ห้า จี เตรียมที่จะเปิดตัวที่ประเทศจีนเร็วๆนี้ครับ ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย ให้แรมมาที่ แปด กิก พร้อมรอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก มีหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าแปด นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่จุใจถึง หกพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ Fast Charging ด้วยครับ นอกจากนี้ยังได้เผยภาพ render ตัวเครื่อง vivo Y ห้าสิบห้า ห้า จี ออกมาด้วยครับ ซึ่งจะมีการดีไซน์ตามสไตล์ Y Series คือมีหน้าจอไร้ขอบ มีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า พร้อมฝาหลังและเฉดสีผิวสัมผัสแบบด้าน แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลวันเปิดตัวของ vivo Y ห้าสิบห้า ห้า จี เผยมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ